ตอนนี้นะครับก็มาสู่ช่วง Mission Strawberry วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้และก็ทราบถึงประวัติของตุ๊กตาหมีกันนะสาวๆทราบไหมครับว่าตุ๊กตาหมีเนี่ยจริงๆแล้วรู้ว่า teddy bear เนี่ยมันมาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่มีใครทราบไหม ใครเป็นต้นกำเนิดมีใครทราบไหมแฟชั่นตุ๊กตาหมีเป็นยังไงบ้างมีใครทราบไหมไม่ได้รู้อะไรกันเลยวันนี้นะเรามีคำตอบเหล่านั้นนะมาให้ชมกันด้วยในช่วงของ วี ที อาร์ นั่นเองครับ
ประวัติของตุ๊กตาหมีนะคะเริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะคะธีโอดอร์ รูสเวลต์ได้ไปล่าสัตว์ แล้วก็ได้จับลูกหมีตัวหนึ่งมามัดไว้ที่ต้นไม้ ขณะที่เขาเล็งปืนไปที่เจ้าน้องหมีนี้นะคะ เขาเกิดความรู้สึกสงสารและไม่อยากที่จะทำร้ายจึงปล่อยน้องหมีนั้นให้เป็นอิสระ คราวนี้ช่างภาพของวอชิงตันได้มาเห็นเข้าจึงขออนุญาตวาดภาพนี้จึงออกไปสู่สายตาของคนทั่วไปนะคะ ตั้งชื่อภาพว่า Drawing the Line in Mississippi หลังจากนั้นก็มีช่างภาพของอีกที่หนึ่งนะคะ เขามาเห็นภาพนี้แล้วก็เกิดไอเดียประทับใจว่าเออถ้าเกิดว่าเราทำตุ๊กตาหมีออกมาขาย ก็น่าจะได้รับผลตอบรับดีจากลูกค้าค่ะ นี่ก็คือต้นกำเนิดของตุ๊กตาหมีนะคะ และด้วยความน่ารักของตุ๊กตาหมีนะคะ ที่ครองใจคนทั่วโลกก็ได้มาเยือนประเทศไทยนะคะ ตุ๊กตาหมีเริ่มมาจากตุ๊กตาซึ่งมีแต่ ตัวตุ๊กตาเปล่าๆนะคะ หน้าตาหลากหลายกันไป ก็มาถึงวิวัฒนาการที่เขามีการแต่งตัวด้วยวัสดุที่หลากหลาย และด้วยกิจกรรมต่างๆในชีวิตของเขานะคะ ตุ๊กตาก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเด็กๆนะคะ เขาก็จะเริ่มที่จะแต่งตัวตุ๊กตา โดยจับตุ๊กตามาแต่งตัวในลักษณะแบบเดียวกับที่เขาเป็นโดยที่ให้เขาแต่งตัวในแบบที่กิจกรรมที่เขาชอบ รวมถึงตกแต่งด้วยวัสดุต่างๆ ทำให้เด็กๆมีความสุขสันต์และผูกพันกับตุ๊กตาที่เขารักมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และด้วยเสน่ห์ที่น่ารักของเจ้าเพื่อนรักขนฟูเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้เด็กๆหลงไหลและ มีความสุขกับการที่เขาได้สร้างตุ๊กตา เพื่อที่ตัวของเขาเองจะได้เป็นเจ้าของตุ๊กตาเพื่อนรักอยู่กับเขาตลอดไปค่ะ
มามาถึงช่วงนี้ครับสาวๆสวยๆทั้ง สิบสอง คนนะจะต้องทำภารกิจแรกจากภารกิจจะเป็นอะไรนั้นเรามาเลือกแผ่นป้ายกันก่อนดีกว่านะครับว่าจะเลือกแผ่นป้ายไหนดีสีแดงสีเหลืองหรือว่าสีเขียวครับสาวๆครับ
สีเหลือง
ครับความสามัคคีเป็นเรื่องที่ดีครับสี
เหลือง
สีเหลืองโจทย์ของคุณวันนี้คือ และกติกาของภารกิจนี้นะครับให้สาวๆทั้ง สิบสอง คนนะฮะแบ่งเป็น หก ทีม แล้วก็ช่วยกันแต่งตัวเจ้าตุ๊กตาหมีตามสไตล์ของตัวเองด้วย เกณฑ์การตัดสินของเรานะครับเสื้อผ้าแต่ละชิ้นนี้จะมีคะแนนที่แตกต่างกันไปตามแผ่นป้ายที่ทีมงานเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับน้องๆครับจับคู่กันระหว่างเพื่อนๆได้คู่เรียงเอ่ย
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะครับทั้งหมด หก คู่ด้วยกันถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเวลาให้ทั้งหมด หนึ่ง นาทีสาวๆครับถ้าเกิดพร้อมแล้ว เริ่มได้ครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับโอเค
ใส่ก็ได้
น่ารักดีนะครับแต่งตัวตุ๊กตาหมีนะครับในสไตล์ของคุณเอง
ใส่รองเท้าก่อนก็ได้ใส่รองเท้าก่อนก็ได้ใส่รองเท้าก่อน
ไหนเช็คเวลาหน่อยสิครับเช็คเวลาทีมงานสิครับ สาวๆครับเหลืออีกแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นนะครับ
อันนี้ไว้ทำอะไรค่ะ
สามสิบวินาทีเท่านั้นเองนะครับ สาวๆครับต้องรีบแล้วนะครับต้องรีบแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าวิธีการให้คะแนนฮะเดี๋ยวเราจะ มีคะแนนที่แตกต่างกันไปตามแผ่นป้ายที่ทีมงานของเรานี่ ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งพอ อ่ะมาเรามาวางวางนี่นี่อะไรอ่ะ ไหนก็ดูทีมแรกของเราเนี่ยดูคอนเซปต์นี้หน่อยครับ
ไปทะเลค่ะ
เอาไปทะเลและ I love you นี้บ่งบอกกับใครครับ
ก็คือว่าตอนนี้เป็นหน้า
เยอะมาก
ปิดเทอมใช่ไหมคะเราก็ต้องไปทะเลกันค่ะ
ครับและ I love you นี่แหละครับ
I love you ก็ love ทุกคน
ทำเป็นนักร้องไปได้นี่แหละคอนเซปต์ของหมีตัวนี้เป็นไงครับ
อ๋อก็ไปช้อปปิ้งค่ะ เห็นจากการแต่งตัวใส่รองเท้าผ้าใบเพื่อความสะดวกสบาย
อะไรเป็นแรงบันดาลใจสำหรับชุดนี้ครับ
ก็ น่ารักดีค่ะเป็นกระโปรงยีนใส่ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคได้อ่ะหมีเข้าครัวใช่ไหมอันนี้
ใช่สาวสตรอเบอรี่ไงค่ะเข้าครัวถึงว่าตัวจริงจะทำได้ไม่ดีก็อยากให้หมี ทำครัว
หมีทำครัวครับ โอ้โห ชมพูซะขนาดนี้ครับ เราถึงจุดนี้หน่อยครับ
B girl B girl
เป็นยังไงจ๊ะ
ฮิปฮอปไง
อืม
เต้นเต้น
ไหนไหนไหนทำให้ดูซิถ้าถ้าพวก B-girl ของแท้นี่เวลาเขาเดินเข้ามาหรือว่าทักทายแล้วเป็นไงครับ ลองทำสิอะไรเนี่ย
โยโย
แล้วเจ้าหมีนะตอนนี้คอนเซ็ปต์เป็นยังไงครับ
เป็นหมีเกษตรกรค่ะ ใช่ค่ะเป็นหมีที่แบบว่าทำทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงด้วยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คุณคุณอย่าแถเก่งมากนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นผ้ากันเปื้อน
มันทำมันทำสวนค่ะเขาทำสวนอยู่
อุปกรณ์
อ๋อเสียม
ค่ะ แล้วเขาเขาพกดอกไม้ไว้ข้างหลังด้วยค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเมล็ดทานตะวัน
เขาทำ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 สวนในฤดูฝนค่ะ
แล้วนี่แหละครับ
ใช่ก็เลยต้องใส่เสื้อกันฝนไว้ด้วย แล้วก็รองเท้าบูท
เด็กสมัยใหม่มั่วได้เนียนมากเลย และสุดสุดท้ายนั่นน่ะมีบิกิโน่นด้วย
หมีไป summer
อ๋อบิกินี่อยู่ตรงนี้แล้วเมื่อกี้ดูจากตรงโน้นนั่นเองนะครับเอามาหมีนี่เป็นยังไงครับ
หมีไป summer ค่ะ
ที่ไหนครับ
ไปทะเล
ที่
เกาะเสม็ด
แล้วพกครีมครีมกันแดดไปทาด้วย
อ๋อ แล้วปกตินี่ปกตินี่เวลาสาวๆไปไป อาบแดดหรือว่าไปทะเลนี่จะ two-piece อย่างนี้เลยหรือเปล่า
ไม่
จ้ารีบไหม้ก่อนเลยนะครับโอ้ยสร้างภาพมาสักขนาดนี้เลยนะอ่ะแล้วครับดูสิครับว่าหมีตัวไหนจะได้คะแนนมากที่สุดนะครับเราบอกแล้วนะครับว่าทีมงานของเรานะครับเตรียมแผ่นป้ายไว้เรียบร้อยแล้วและแผ่นป้ายนี้จะบ่งบอกคะแนนนั่นเองครับขอแผ่นป้ายครับ แผ่นป้ายแรกนะครับ สาวเช็คด้วยนะครับทีมงานเตรียมให้คะแนนนะครับ แผ่นป้ายแรกครับ หมีตัวไหนใส่กางเกงในสีขาวได้หนึ่งคะแนน
ใส่ค่ะ
สีขาวใส่หลายตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมีคุณไม่ได้นุ่งก็ปิดปิดไว้นะ
ใช่ไหมหมีโต
ไม่มีเลยเหรอครับ
น้อยมากเลยอ่ะ เราใส่ของน้อยมาก
เอาหมดก็ไม่มีก็ศูนย์คะแนนนะครับศูนย์คะแนนนะครับหมีตัวไหนเท้าไฟได้หนึ่งคะแนน
คืออะไรหรอ
รองเท้าตบแล้วมันจะมีไฟดูดิดูดิดูดิ
คืออยากบอกไม่ใส่ด้วยซ้ำเราเกษตรกรรมนะคะ มีปะ
มีไหม
เศรษฐกิจพอ
โอ้ยมีด้วย
โอ้ นี่ครับหมีที่มีไฟนะฮะ
ไฟ
เอามาขอป้ายต่อไปครับ หมีตัวไหนใส่ยีนได้หนึ่งคะแนนจ้า
ใส่อะไรนะ
ตอนนี้นะครับคู่มิ้นท์กับจุ๊กนะครับได้หนึ่งคะแนนแล้วก็เอกกับหยุยได้หนึ่งคะแนนนั่นเองนะครับหมีตัวไหนใส่ถุงเท้าลบหนึ่งคะแนน
ใจใจ
ผู้ชนะของเราก็คือ เอกกับยุ้ยนั่นเอง เอาละครับตอนนี้ขอเรียนเชิญผู้ชนะด้านหน้าเลยนะฮะ มาดูซิว่าวันนี้ผู้ชนะของเราจะได้อะไรครับซูเปอร์แมนซูเปอร์แบร์หมีเกษตร ยินดีด้วยนะครับอ้าวเพื่อนๆครับเย้ และต้องขอขอบคุณนะครับหมีน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับซึ่งคุณสามารถ create ได้ตามจินตนาการตัวเองนะครับกับ Build a Bear นั่นเองนะครับ และภารกิจนี้นะครับสองสาวก็ได้คว้าตุ๊กตาหมีน่ารักจาก Build a Bear ไปเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงหน้านะครับกับภารกิจต่อไปจะสนุกขนาดไหนและจะน่าลุ้นน่าตื่นเต้นขนาดไหนสาวๆเหล่านี้จะทำได้หรือไม่ลุ้นกันต่อในช่วงหน้ากับ Strawberry Cheesecake นั่นเองครับ
ชอบอะไรที่อ่อนหวาน แต่ถ้าจะเปรี้ยวก็เต็มที่